สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาจาริโยเมบันเตโหมิอาจาริโยเมบันเตโหมิอาจาริโยเมบันเตโหมิ
ปาสาธิเกนะสัมปาเทตะ วันนี้ก็มาศึกษาในเรื่องของ ปรมัตถธรรมทั้งสี่เริ่มต้นตั้งแต่จิตเป็นต้นไปนะ มาเปิด ไปหน้าที่ สิบสามนะ ตั้งแต่อกุศลเจตสิกตัวนี้นะ เฮ้ยอกุศลจิตสิ อกุศลจิตสิบสองนะ ตัวนี้เลยนะไล่ไปทีละตัวเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยนะ โลภะมูลจิตแปดคือ โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิดหน้าสิบสาม หนังสือจิต เจตสิกรูปนิพพานเนี่ย ปรมัตถธรรมสี่เล่มสีแดงมีทุกคนไหม อ่าไปเอามาใครไม่มีไปเอามา เนี่ยดวงแรกเนี่ยเขามีชื่อเรียกนะ จิตที่เกิดขึ้น ประกอบด้วยความโลภ ความยินดีติดใจเนี่ยนะ หน้าสิบสามเปิดไปหน้าสิบสามมา พร้อมกันนะ อกุศลจิตสิบสองโลภะมูลจิตแปดคือ บนบนกระดานก็มีนะ บนหน้าจอนะ โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจมะ ประกอบด้วยความเห็นผิด โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังสัสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจ ประกอบด้วยความเห็นผิด โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตาวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวน พร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาวิปยุตตังสัสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด หลักการที่จะสังเกต ในสี่ดวงนี้นะ เป็นโสมนัสเหมือนกันหมด โสมนัสสะสาคตังเหมือนกันหมดเลยทั้งสี่ดวง เนี่ยแปลว่าพร้อมด้วยความดีใจตัวนี้นะ เนี่ย โสมนัสหมดเลยสี่ดวงเห็นไหม และสี่ดวงล่างก็เป็นอุเบกขาหมดเลยเนี่ยอุอุอุเนี่ยนะ เห็นนะดูดูดูบนกระดาน เป็นอุหมดเลยสี่ดวง ตัวนี้เป็นโสมนัสหมดเลย ดังนั้นสี่ดวงแรกก็เป็นโสมนัสนะ ตัวบาลีว่าโสมนัสสะสหคตัง คราวนี้ในดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองเนี่ยเป็นทิฏฐิคตสัมปยุต ดวงที่สามกับดวงที่สี่เป็นทิฏฐิคตวิปยุต นะวิธีการสังเกตนะ คราวนี้มาดูดวงที่หนึ่งเป็นอสังขาริก อสังขาริกังเนี่ย ดวงที่สองเป็นสัสังขาริกสัสังขาริกัง เกิดขึ้นพร้อมโดย จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน อสังขาริกดวงที่สามจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนสัสังขาริกดวงที่สี่จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน มาสลับกันนะ ถ้าเป็นเป็นอสังขาริกดวงที่หนึ่งสสังขาริกดวงที่สองอสังขาริกดวงที่สามสสังขาริกดวงที่สี่ นะวิธีการสังเกต ดังนั้นเวลาที่เราจะสวดหรือจะท่องหรือจะจำ ในจิตดวงนี้นะแล้วก็ท่องว่าโสมนัสสะสาคตังเนี่ยตัวโสเนี่ย ทิฏฐิคตสัมปยุตตังตัวสัมมันเนี่ยนะอสังขาริกัง โสมนัสสะสาคตัง ทิฏฐิคตสัมปยุตตังสสังขาริกังโสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตวิปเห็นไหมวิปตัวนี้นะ วิปยุตตังอสังขาริกัง โสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังสสังขาริกัง ดูตรงนี้เนี่ยดูคำย่อเนี่ย ดูคำย่อตรงนี้นะนี่ คำย่อ พอเราเห็นตัวย่อปุ๊บเราก็จะได้ จำตัวเต็มมันได้ ใช่ไหม เนี่ยโสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังอสังขาริกังโสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังสสังขาริกังโสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังอสังขาริกังโสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังอสสังขาริกังเห็นไหม มองภาพออกนะ ต่อไป อุเบกขาสหคตังตัวอุทั้งหมดเนี่ย ทั้งสี่ดวงเนี่ย อุเบกขาสหคตัง ทิฏฐิคตาสัมปยุตตัง อสังขาริกัง อุเบกขาสหคตัง ทิฏฐิคตาสัมปยุตตัง สสังขาริกัง อุเบกขาสหคตัง ทิฏฐิคตาวิปยุตตัง อสังขาริกัง อุเบกขาสหคตัง ทิฏฐิคตาวิปยุตตัง สสังขาริกัง มองภาพออกไหม มีอะไรหนักใจไหม ในการที่จะเรียกชื่อ หรือจะจดจำ หนักไหม ไม่หนักนะ แสดงว่าท่องได้ ทวิวัฒโน ท่องได้ยัง ได้แล้ว เฉพาะโลภะ โทสะ โทสะก็จะเปลี่ยนเวทนาเป็น โท โทมนัสสะสหคตัง ปฏิฆะ ตัวตัวตัวปฏินะ ปฏิฆะสัมปยุตตัง โทมนัสสะสหคตัง ปฏิฆะสัมปยุตตัง อสังขาริกัง โทมนัสสะสหคตัง ปฏิฆะสัมปยุตตัง สัสสังขาริกัง ถ้าเป็น ถ้าเป็นโมหะนะก็เป็น อุเบกขาทั้งสองดวงนะ อุเบกขาสหคตังตัวอุเนี่ยนะ อุทั้งสองตัวเนี่ย อุเบกขาสหคตัง ตัวละ ตัวหน้าก็วิจิกิจฉาสัมปยุตตัง ดวงหลังก็อุทธัจจสัมปยุตตัง วิธีการที่จะจดจำความหมายก็คือโสมนัสเนี่ย จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วย แปลตัวนี้ก่อนนะ แปลตัวหลังสุดก่อนว่า จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวน สสังก็มีการชักชวน อสังก็ไม่มีการชักชวน สสังมีการชักชวน อสังไม่มีการชักชวน สสังมีการชักชวน อสังไม่มีการชักชวน สสังมีการชักชวน อสังไม่มีการชักชวน สสังมีการชักชวน ส่วนโมหะไม่ต้องพูดถึง การชักชวนหรือไม่ชักชวน เพราะเนื่องจาก จิตที่เป็นโมหะเนี่ย มันไม่ต้องถูก ไม่ต้อง ไม่ต้องถูกการชักชวน เพราะเนื่องจากความโง่ ความลุ่มหลงที่มีอยู่ในใจพวกเราเนี่ย มัน มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากการที่เราสะสม ความไม่ดีมาในอดีต สะสมโมหะมาในอดีต ดังนั้นพอเราได้ ชีวิตขึ้นมา ได้ความ ได้จิตใจขึ้นมาเนี่ย มันก็มีโมหะประกอบ โมหะนั้นก็เป็นเหตุให้เราลุ่มหลงโดยที่ไม่ต้องมีใครไม่มีใครชักชวน มันแยกยังไงมีการชักชวนไม่มีการชักชวนนะ ถ้าถูกชักชวนด้วยบุคคลอื่น เขาจะชักชวนได้แค่สองทางเท่านั้น ใช่ไหม บุคคลที่จะชักชวนเราเนี่ย บุคคลอื่นน่ะ มันชักชวนจากกายกับวาจาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเราเอง ตัวเราเนี่ยเราสามารถชักชวนตัวเองด้วยสามทางด้วยกัน แยกออกไหมได้ไหม คือชักชวนตัวเองไปทำชั่วหรือถ้าชักชวนตัวเองไปทำดีเนี่ย มันสามารถทำด้วยกายก็ได้ด้วยวาจาก็ได้และทางใจก็ได้ด้วยใช่ไหม เพราะเนื่องจากเราชักชวนตัวเองไง ชักชวนไปไหนชักชวนทางใจ สามารถยกตัวอย่างได้ไหม ทางกายเนี่ยเห็นใช่ไหม ทางกายที่ชักชวนตัวเองด้วยกายอ่ะ ทำยังไงชักชวนตัวเองด้วยกาย เคยชักชวนตัวเองไหม ชักชวนไปทำความชั่วเอา เราก็ไปหยิบเอาของนั้นมาไง ใช่ไหม เราก็ไปหยิบอุปกรณ์นั้นมาเอาไปฆ่า หรือไปเอาวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติของคนอื่นเห็นไหม เนี่ย เรียกว่าการชักชวน ก็แน่นอนสิ ก็ก็กายที่มันจะขยับเขยื้อนได้ด้วยใจแต่ว่า คราวนี้เนี่ย เขากำลังจำแนกแจกแจงการชักชวนอยู่ใช่ไหม มันสามารถชักชวนด้วยกายวาจาและใจได้ด้วย ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องแยกออกตอนนี้กำลังจะแยกออก ไม่ใช่พูดถึงสภาวธรรมที่มันเกิด กำลังจะแยกออกว่า ชักชวนทางกายแบบไหนชักชวนทางวาจาแบบไหน ชักชวนทางใจแบบไหนใช่ไหม แล้วเราก็ต้องแยกจำแนกออกมาแต่เวลาเราอธิบายธรรมะ ถ้ากาย ขยับ อืมก็ต้องมีใจเป็นผู้ที่จะคิดที่จะให้เขาขยับ เพราะมันขยับเองไม่ได้รูปกายเนี่ย เนื่องจากไม่มีตัวควบคุมใช่ไหม เหมือนรถเนี่ย ใช่ไหมมันมีตัวควบคุมอยู่ก็คือตัว เครื่องใช่ไหม เครื่องมันทำงานแล้วก็มันสั่งการ ไปที่ พวงมาลัยคันเร่งใช่ไหม แล้วมันก็ทำให้ล้อหมุนไปได้ไอ้ล้อก็เปรียบเหมือนกายใช่ไหม หรือตัวถังรถก็เปรียบเหมือนกายอย่างเงี้ยเพราะมันขยับเขยื้อนเองไม่ได้ถ้ามันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม แล้วไม่มีล้อล้อก็ขยับเขยื้อนเองไม่ได้ด้วย จะต้องมี เครื่องยนต์ ดังนั้นร่างกายและวาจาของเราจะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยจะพูดไม่ได้เลยถ้าไม่มีใจ คราวนี้แล้วเวลาที่เราอธิบายสภาวธรรมก็ต้องอธิบายแบบนี้ว่า มีใจเป็นตัวสั่งการใจเป็นใหญ่ไปเป็นใจเป็นประธานเป็นเหตุให้กายและวาจามันมันเคลื่อนไหวไปมา หรือทำกิจกรรมได้ แต่เวลาที่เราอธิบายแยกในการชักชวน ต้องแยกออกเป็นสามทางได้ มาทางกายชักชวนยังไงก็ไปหยิบจับอุปกรณ์นะ ทางวาจาล่ะ ชักชวนตัวเองยังไง เวลาที่มีความโกรธเกิดขึ้นเราก็ปลอบใจตัวเอง ใช่ไหม ปลอบใจแบบไหน เวลามีความโกรธเกิดขึ้นถ้าจะดับความโกรธใช่ไหมก็ต้อง ความโกรธไม่ดีนะจะเป็นเหตุให้เรา เอ่อตกนรก ดูสิหน้าตาเราไม่ดีเวลาโกรธขึ้นเห็นไหมเวลาความโกรธเกิดขึ้น ก็ทำให้ความโกรธนั้นมันดับลงเรียกว่าการชักชวนจิตที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสัสังขาริก เนี่ยสสังขาริก
ขอ
ว่าไง
ขออนุญาตครับ
อ่า
ก่อนผมมาบวชอะมีเอ่อก่อนผมมาบวชอะมีคนมาหาเรื่อง
อืม
แล้วผมก็มีโทสะหนักมากเลย ผมก็ ควบคุมตัวเองด้วยการบอกเดี๋ยวผมจะมาบวชนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
จะเราจะมีเรื่องไม่ได้แล้วก็เราจะ เอ่อ ทำใจให้แบบเป็นอกุศลไม่ได้
อืม
ต้อง มีเครื่องระลึกครับ
อืม ฉะนั้นความคิดนั้นก็จะเป็น อมโนปโยคะคือความคิดทางใจความพยายามทางใจ ที่เกิดขึ้น ก็มีการชักชวนเรียกว่าสสังขาริกจิตมันเกิดขึ้น แต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องกุศลนะอันนี้เป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นคือ ถ้าโทสะเกิดขึ้นถ้ามีการชักชวนก็เป็นโทสะดวงที่สองอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถแยกแยะออกด้วยการชักชวนและไม่ชักชวน โอเคไหม ดังนั้นสามารถชักชวนได้ทางกายก็ได้ชักชวนตัวเองนะชักชวนทางใจ ก็ได้ทางวาจาก็ได้ สามารถชักชวนได้สามทาง เพราะเนื่องจากตัวเราเราคิดเอง ตัวที่เราคิดนั่นแหละเป็นการชักชวนใช่ไหม เช่นคิด จะทำให้เกิดความยินดีพอใจในขณะที่ความโลภมันเกิดขึ้น คิดที่จะให้ ความโกรธมันดับไปอย่างเงี้ย หรือคิดที่จะ ชักชวนตัวเองให้ไป ทำกุศลเช่น เอ้าไป เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปบูชาพระพุทธเจ้าที่พระเจดีย์เห็นไหม ก็มีการชักชวนตัวเอง อย่างนี้เรียกว่าสัสังขาริก มีการชักชวน แต่สิ่งที่เราปรารถนาก็คือตัวนี้เนี่ย ตัวไม่มีการชักชวน เพราะมัน มันมีกำลังแรง ไม่ไม่ใช่ถึงเรื่องบาปนะ เรื่องบุญนะ เรื่องบุญจะต้องเป็นอสังขาริก ก็คือไม่มีการชักชวน จะได้บุญอย่างมากมหาศาลเนี่ย ในในขณะที่ทำบาปอกุศลมีโลภะเป็นต้นเนี่ย ก็มีการชักชวนกับไม่มีการชักชวนเช่นกัน ถ้าถ้าเป็นเรื่องของบาปนะ เป็นเรื่องของอกุศลสสังขาริก มันจะทำให้มีกำลังอ่อน คือบุคคลที่ถูกชักชวนนะ ไปทำบาปอกุศลเนี่ย มันจะมีกำลังอ่อนมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันจะมีกำลังแรง เวลาที่เราไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพวกนี้ มันจะมีกำลังแรงมาก เพราะเนื่องจากเราคิดได้ด้วยตัวเองไง เป็นอสังขาริกเนี่ย มันจะมีกำลังแรง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวบุญ เออ เป็นตัวบุญก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราปรารถนาว่าขอให้เราเวลาทำบุญเป็นอสังขาริก คือไม่ต้องมีใครชักชวน เราจะทำด้วยตัวของตัวเอง อย่างเงี้ยถึงมีกำลังแรง มาก แต่ถ้าเกิดมีคนชักชวนเมื่อไหร่ บุญก็จะลดหลั่นกันลงไป ไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก และที่สำคัญคือมันสามารถปรับ มันสามารถเปลี่ยนได้เร็วมาก เพราะเนื่องจากความโลเล ของใจอ่ะ มันถูกชักชวน มันก็เลยทำให้ มีกำลังน้อย ปรับเปลี่ยน มันสามารถเปลี่ยนใจได้ง่าย นะ เช่น เรา เราคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไป ทำกุศลนะที่นั่นที่นี่ใช่ไหม พอมันมีเหตุการณ์อะไรมาขัดขวางเล็กน้อยเท่านั้น เช่น เอาฝนตก เราก็ไม่อยากไปละ ใช่ไหม เราไม่อยากไป เพราะเนื่องจากตัวสัสังขาริกเนี่ย มัน มัน มันถูกกระตุ้นน่ะ มันถูกกระตุ้นจากบุคคลอื่น ดังนั้นเวลาที่ มันจะตัดสินใจทำในสิ่งนั้น มันก็เลยโลเลได้ง่าย แต่เมื่อไหร่ถ้าเราคิดด้วยตัวได้ด้วยตัวเอง เช่นอยากจะบวชอย่างเงี้ย เราตัดสินใจได้ด้วยตัวด้วยตัวเองเมื่อไหร่ มันจะไม่เปลี่ยนเลย ใช่ไหม นี่คือก็เรียกว่าจิตที่เป็นสะอสังขาริก คือไม่มีการชักชวน อ้าวเมื่อกี้จะถามอะไร ทวีวัฒโน
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับคือ ดูแล้วมันก็เป็นจิตที่ดีครับพระอาจารย์มีทั้งโสมนัส มีทั้งอสังขาริก
อืม
แล้วโลภะตรงไหนครับตรงทิฏฐิเหรอครับ มันถึงอยู่ในโลภะมูลจิตเนี่ยครับ
โลภะคืออะไร ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งแปดดวงนี่นะ
ครับ
ก็ก็ตัวตัวที่ทั้งแปดดวงเนี่ยประกอบด้วยโลภะหมดเลย
ตรงทิฏฐิใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ต้องแยกออกตัวโลภะก็คือความยินดีใช่ไหม
เพราะ
เช่นกินข้าว
ครับ
กินข้าวแล้วมีความโลภความยินดีความยึดติดในในรสชาติของอาหาร เนี่ยโลภะมันเกิดขึ้นแล้ว คราวนี้เรามาแยกออกว่าถ้ามันยินดีอย่างยิ่งเนี่ยมันก็เป็นโสมนัสแต่ถ้าเกิดมันกินมันมันยินดี คำข้าวเหมือนกันยินดีอาหารเหมือนกันแต่ว่ามันก็เฉยๆ มันก็เป็นอุเบกขาเนี่ยนะ แต่เมื่อไหร่ ถ้ามันมีความคิดว่า ไอ้กินข้าวไม่เป็นบุญเป็นบาปหรอกอะไรเงี้ย มันไม่มีผลให้ได้รับหรอก ก็กินกินไป กินอิ่มแล้วก็ขับถ่ายออกไป คิดแบบนี้อาจจะมีความเห็นผิดประกอบด้วยมันก็จะเป็น เนี่ยทิฏฐิคตสัมปยุตเนี่ยสี่ดวงเนี้ย
อ๋อเป็นความคิด พอดีมัน
อ่าแต่ถ้าเกิดมันเป็นมีความโสมนัสด้วยก็สองดวงนี้ถ้าเป็นเฉยๆก็จะเป็นสองดวงนี้ อันนี้คือประกอบด้วยทิฏฐิด้วย แต่สี่ดวงหลังเนี่ยไม่ประกอบด้วยทิฏฐินะ นะ
ครับ เออมัน
ก็อาจจะประกอบด้วยมานะแทน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น มันมีการเปรียบเทียบเฮ้ยอาหารของเราดีกว่าอาหารของ พระที่อยู่ด้วยกันไม่ดี
ครับ
เรามีอุปถัมภ์ที่ดีกว่าอย่างเงี้ยเรามี จีวรที่ดีกว่า เรามีอาสนะที่ดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
หรือเรามีความรู้มากกว่าคนอื่น ก็มีการเปรียบเทียบ ว่า
พอดีผมไปเปรียบเทียบกับมหากุศลจิตอะครับมันเป็นญาณสัมปยุตตังมันก็เลย
เป็นไง อันนี้ประกอบด้วยปัญญา
ครับ
อันนี้ประกอบด้วยทิฏฐิ นี้ประกอบด้วยโทสะ นี้ประกอบด้วยวิจิกิจฉากับอุทธัจจะ
ก็
มันประกอบคนละอย่างกันนะ
อย่างเช่นเทียบโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิวิปยุตตังอสังขาริกังครับตอนแรกเข้าใจว่าดวงเนี้ยดีแล้วคือมีโสมนัสด้วยไม่ต้องชักชวนแล้วก็วิปยุตก็คือไม่ต้องสัง
ใช่ไหม ไม่จะดูจะดูแบบนั้นไม่ได้
ครับ ไม่ได้
โสมนัสเป็นบาปอกุศลนี่ไง
ครับ
อกุศลและจิตมันจะดีได้ไง ต่อให้มันเป็นโสมนัสเนี่ยมันก็ไม่ดี แต่ว่าบาปอกุศลมันก็สามารถที่จะยินดีได้ แล้วก็มันทำให้เราเข้าใจผิดใช่ไหมเราคิดว่าเอ้ยไปเที่ยวมันก็ดีนี่มีความสุขนี่ เนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นบาป ความจริงมันเป็นบาปใช่ไหม เราไป ก็ไม่ได้เบียดเบียนใครเนาะเราก็อยู่บ้านเปิดข่าวดูทุกวันอย่างเงี้ย แต่มันก็เกิดความยินดีร่วมมือกับเขาตลอดหรือเกิดความเครียดกับการที่เราดูข่าวนั้นเห็นไหมเนี่ยบาปอกุศลมันเกิดขึ้นแต่เราไม่คิดว่า เป็นบาป ดูข่าวมันจะเป็นบาปยังไงใช่ไหมหรือกินข้าวเนี่ย ที่ท่านกินข้าวทุกวันอ่ะเอากินมันจะเป็นบาปยังไงเอาถ้ามันประกอบด้วยโลภะมันก็เป็นบาปไง
ครับ
ถ้ามันไม่ชอบมันก็เป็นโทสะไง ถ้ามันมึนๆก็เป็นโมหะนี่ไงเนี่ยบาปอกุศลมันเกิดขึ้นแบบนี้แต่พวกเราไม่เข้าใจว่าเวลากินข้าวเป็นบาป เวลาแปรงฟันเป็นบาปเงี้ยเวลาล้างหน้าเป็นบาปอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าก็อาบน้ำแปรงฟันตั้งแต่ จำความได้จนถึงวันนี้เราก็ยังแปรงฟันอยู่อาบน้ำอยู่แต่มันเป็นบาปเราไม่รู้เนี่ย เราก็เลยต้องมาเรียนเห็นไหม เนี่ยวิธีการปฏิบัติ ปฏิบัติแบบนี้ก็คือทำยังไงเราจะให้เข้าใจว่า